สวัสดีกอไก่ วันนี้เราจะมาพูดถึงเจนนิเฟอร์ ลอว์เรนซ์ นักแสดงสาวทรงเสน่ห์ของฮอลลีวูด กับผลงานที่คุ้นตาในเรื่อง The Hunger Games โดยบุคลิกที่ดูธรรมชาติ ตลก เฮฮา ไม่แปลกที่ใครๆจะตกหลุมรักเธอ แต่ภายใต้ความสำเร็จที่เกิดขึ้นในชีวิต เธอต้องเจอกับบททดสอบต่างๆ เพื่อให้ก้าวข้ามอยู่เสมอ ชีวิตเบื้องลึกของเธอที่เราไม่เคยรู้จะเป็นอย่างไรบ้าง ไปติดตามกันครับ เจนนิเฟอร์เกิดในครอบครัวฐานะปานกลาง อาศัยอยู่แถบชานเมืองของรัฐเคนทักกี้ สหรัฐอเมริกา พ่อแม่เลี้ยงเธอมาพร้อมกับพี่ชายอีกสองคน เธอจึงซึมซับความเป็นเด็กห้าวๆ ลุยๆ เหมือนผู้ชาย เวลาว่างก็ชอบเล่นกีฬาจำพวกบาสเกตบอลหรือซอฟต์บอล ต่างกับเด็กผู้หญิงคนอื่น ที่มักช่วยแม่ทำงานบ้านหรือทำขนมกัน อย่างไรแล้วชีวิตในวัยเรียนก็ดูจะเป็นเรื่องยากสำหรับเธอ เพราะเธอเข้าสังคมไม่เก่ง รู้สึกอึดอัดและทำตัวไม่ถูกเวลาอยู่กับเพื่อนในกลุ่ม เจนนิเฟอร์ใช้เวลาอยู่นานกว่าจะเริ่มปรับตัวได้ จนวันหนึ่งได้มีโอกาสร่วมแสดงละครเวทีเล็กๆในงานโรงเรียน นั่นเป็นเหมือนตัวผสานให้เธอเข้าสังคมได้ดีขึ้น และยังเป็นจุดเริ่มต้นให้เจนนิเฟอร์สนใจอยากเป็นนักแสดง ตอนที่เธออายุได้ สิบสี่ ปี ครอบครัวได้พาเธอไปเที่ยวนิวยอร์กในช่วงวันหยุด แต่การเดินทางครั้งนั้นกลับเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล เมื่อมีแมวมองมาเจอเข้า และชักชวนให้เข้าวงการ ภายหลังที่ได้รับการติดต่อและพูดคุยกับทางเอเจนซี่ เจนนิเฟอร์เป็นที่ชื่นชอบของค่ายและอยากจะชวนมาร่วมงานด้วย ในตอนแรกผู้เป็นแม่ไม่สนับสนุนให้เธอเลือกเส้นทางนี้ พยายามโน้มน้าวให้กลับบ้านและไม่ต้องตอบรับข้อเสนอจากเอเจนซี่ แต่เจนนิเฟอร์เองก็ไม่ยอมเพราะโอกาสอยู่ตรงหน้าแล้ว จึงยืนยันว่ายังไงก็จะไปต่อให้สุด ทางฝั่งแม่เห็นความมุ่งมั่นขนาดนี้เลยไฟเขียวเปิดทางให้ลองทำตามความฝัน เธอตัดสินใจ drop เรียนไว้ก่อนเพื่อมาโฟกัสกับการแสดงได้เต็มที่ งานที่ได้รับในช่วงแรกก็จะเป็นรายการทีวีและตัวประกอบในซีรีส์ จนมาได้บทหลักในซิทคอมครอบครัวเรื่อง The Bill Engvall Show กับบทลอเรน เพียร์สัน ลูกสาวสุดดื้อของบ้าน ที่สามารถเรียกเสียงหัวเราะคนดูตลอดช่วงการออนแอร์ และได้เริ่มขยับมาเล่นหนังบ้าง โดยบทสร้างชื่อของเธอมาจากเรื่อง Winter's Bone ในปี สองพันสิบ กับตัวละครรีดอลลี่ ลูกสาววัย สิบเจ็ด ปี ที่ตามหาพ่อที่หายตัวไป เนื้อเรื่องมีความลึกลับซับซ้อน ชวนให้คนดูลุ้นตาม ในตอนแรกเจนนิเฟอร์โดนปฏิเสธบทนี้ เพียงเพราะเหตุผลว่าเธอสวยเกินไป แต่ความที่อยากได้บทนำของเรื่องนี้ จึงพยายามทำตัวเซอร์ๆในวันออดิชั่น จนผู้กำกับยอมให้บทกับเธอ การถ่ายทำเรื่องนี้ยังทำให้เธอได้เรียนรู้การใช้ชีวิตในป่า รวมไปถึงทักษะการต่อสู้ติดตัวมา ด้วยความโดดเด่นจากการแสดงเรื่องนี้ ทำให้เจนนิเฟอร์เข้าชิงออสการ์สาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมครั้งแรกในวัยเพียง ยี่สิบ ปี และในปีถัดมาก็ได้ลงเล่นหนังซูเปอร์ฮีโร่เรื่อง X-Men First Class ภาคปฐมบทจุดกำเนิดของ x-men กับการรับบทบาทเป็นมิสทีคตัวละครที่มีความสามารถพิเศษในการเปลี่ยนร่างเป็นใครก็ได้ตามที่ต้องการ ต้องบอกว่าการเปลี่ยนโฉมไม่ง่ายเลย เพราะมีการเพ้นสีน้ำเงินทั้งตัว บวกกับตกแต่งลวดลายบนผิวกินเวลากว่า เจ็ด ชั่วโมงในการเมคอัพแต่ละครั้ง เธอต้องอึดอัดและทนหายใจกับกลิ่นสีที่อยู่บนตัวเป็นเวลานาน เรื่องนี้ยังเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เจนนิเฟอร์พบรักกับนิโคลัสฮาวในระหว่างที่ทั้งคู่ถ่ายทำหนังด้วยกัน และสานสัมพันธ์กันต่อในชีวิตนอกจอ เธอได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากจากผลงานเรื่องนี้ และยังพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าเธอสามารถเป็นมิสทีคในอีกเวอร์ชันที่สมบูรณ์แบบ ในปี สองพันสิบสอง จุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ในชีวิตมาจากเรื่อง The Hunger Games หนังแอคชั่นเอาตัวรอด โดยเข้ามารับบทนำเป็น katniss everdeen ตัวแทนจาก เค สิบสอง เข้าร่วมเกมต่อสู้ที่เอาชีวิตเดิมพัน ประกบกับจอร์จ ฮัทเชสันในบทพีเตอร์ เมลลาร์ก ในตอนแรกเธอสองจิตสองใจว่าจะรับเล่นเรื่องนี้ดีไหม เพราะหนังที่เคยเล่นมาก็เป็นสไตล์อื่นซะส่วนใหญ่ การฉีกแนวมารับบทนี้ก็เสี่ยงไม่น้อย เกรงว่าจะทำออกมาไม่ดีตามที่คาดหวังไว้ แต่จากตัวนิยายที่โด่งดังมากๆในหลายประเทศ มาสู่รูปแบบภาพยนตร์ การรับบทนำของเรื่องนี้คงการันตีชื่อเสียงให้เจนนิเฟอร์ได้แน่นอน สุดท้ายก็ตอบรับข้อเสนอจากผู้กำกับ การถ่ายทำเต็มไปด้วยความท้าทาย อย่างในตัวละครแคทนิส เธอต้องแสดงออกมาให้ทุกคนเชื่อว่าเธออายุแค่ สิบหก ปีตามในเนื้อเรื่อง และการฝึกทำทุกอย่างด้วยมือขวา รวมถึงการฝึกยิงธนู ทั้งๆที่เธอถนัดมือซ้าย katniss everdeen กลายเป็นตัวละครขวัญใจแฟนๆหนังทั่วโลก ไม่เพียงแต่ความสวยบนจอที่ได้เห็นกัน แต่ยังเต็มไปด้วยการแสดงที่สมบทบาททั้งซีนต่อสู้และซีนอารมณ์ ทำให้เจนนิเฟอร์ดังระเบิดจากผลงานเรื่อง The Hunger Games จนในปีเดียวกันอีกหนึ่งผลงานใหญ่ได้ออกฉายในโรง คือเรื่อง Silver Linings Playbook หนังรักโรแมนติกน้ำดี กับการเข้ามารับบทเป็นทิฟฟานี่ แม็กซ์เวลล์ สาวม่ายที่เพิ่งสูญเสียสามีจนเกิดอาการซึมเศร้า ได้มาพบรักกับแพทริโซ โซลิเทโน ที่เพิ่งหย่าร้างและมีปัญหาทางจิตใจเหมือนกัน แสดงโดยเบรดลีย์ คูเปอร์ ด้วยเนื้อเรื่องที่ตีความรูปแบบความรักแตกต่างจากหนังรักเรื่องอื่น เป็นการปูเรื่องให้คนที่มีบาดแผลในจิตใจมาเข้าคู่กัน ทำให้การดำเนินเรื่องน่าสนใจ และชวนคนดูลุ้นในเส้นทางความรักของทั้งคู่ เป็นอีกเรื่องที่เจนนิเฟอร์ประสบความสำเร็จในแง่ของการสวมบทบาททิฟฟานี่ แม็กซ์เวลล์ จนเธอสามารถเข้าชิงออสการ์ได้อีกครั้งจากผลงานนี้ ในที่สุดประวัติศาสตร์ก็ไม่ซ้ำรอย เมื่อเจนนิเฟอร์ได้รับการขานชื่อเป็นผู้คว้ารางวัลนักแสดงหญิงยอดเยี่ยมแห่งปีไม่รู้ว่าความตื่นเต้นหรือความตื้นตันใจแบบไม่ทันตั้งตัว เจนนิเฟอร์เดินตกบันไดขณะขึ้นรับรางวัล และยังกล่าวขอบคุณแบบชิลๆเป็นธรรมชาติ ต่างจากคนอื่นที่ดูพูดเป็นทางการ ความสำเร็จในครั้งนี้นำความภาคภูมิใจมาให้ทั้งทีมหนัง คนในครอบครัวรวมถึงตัวเธอเอง หลายคนต่างก็แสดงความยินดีและหลงเสน่ห์เธอเพิ่มขึ้นไปอีก เพราะด้วยการวางตัวแบบ cool girl เป็นตัวของตัวเองทำให้ดูเข้าถึงง่ายมัดใจแฟนๆได้ไม่น้อย ปฏิเสธไม่ได้แล้วว่าเจนนิเฟอร์กลายเป็นหนึ่งในนักแสดงที่ประสบความสำเร็จที่สุดในโลก และในช่วงนี้เองความสัมพันธ์ระหว่างเจนนิเฟอร์และนิโคลัสก็นำมาถึงจุดสั่นคลอน เพราะด้วยรักทางไกลและต่างคนต่างให้เวลางานกับตัวเอง ทั้งคู่จึงประกาศลดสถานะเป็นแค่เพื่อนที่ดีต่อกัน และยังกลับมาร่วมงานในหนังภาคต่อของ x-men ภาค Days of Future Past ชีวิตที่กำลังก้าวหน้าในวงการฮอลลีวูดกลับมาเจอมรสุมลูกใหญ่ อยู่มาวันหนึ่งก็เกิดเรื่องอื้อฉาวขึ้น เมื่อมีแฮกเกอร์มือดี ปล่อยภาพโป๊จากไอคลาวด์ของดาราดังนับร้อยว่อนเน็ต หนึ่งในนั้นก็มีภาพของเจนนิเฟอร์ด้วย กลายเป็นข่าวโด่งดังทำให้ได้รับความเสียหาย เธอรู้สึกเสียใจและไม่พอใจในคราวเดียวกันกับสิ่งที่เกิดขึ้น และทำได้เพียงปล่อยให้เวลาผ่านไป เพื่อข่าวฉาวจะได้เงียบลง เจนนิเฟอร์ยังคงเล่นหนังภาคต่อของ The Hunger Games มาจนถึงภาคสุดท้าย ด้วยเนื้อเรื่องที่เข้มข้นขึ้นทุกภาค และการทิ้งบทสรุปของเรื่องได้สวยงาม The Hunger Games จึงกลายเป็นมหากาพย์หนังแอคชั่นที่ขึ้นหิ้งของใครหลายคน หลังจากจบ The Hunger Games ไปแล้ว หลายเรื่องที่แสดงก็เริ่มไม่ค่อยปัง อย่างหนังรักบนยานอวกาศเรื่อง The Passengers หรือในหนังเพียงเรื่องเดียวของปี สองพันสิบเจ็ด เรื่อง Mother ที่รายได้เปิดตัวในสัปดาห์แรกไม่เป็นไปตามที่คาดหวังเท่าไหร่นัก ขนาดในเรื่อง x-men ในภาค Apocalypse ก็ยังได้รับเสียงตอบรับจากนักวิจารณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หลายคนก็เริ่มจะเบื่อในความเป็น cool girl ของเธอ ช่วงหลังเจนนิเฟอร์เลยปลีกตัวเงียบๆไปอยู่หลังฉาก งดให้สัมภาษณ์ และตัดสินใจใช้ชีวิตแบบผู้หญิงธรรมดาทั่วๆไป ที่ไม่ต้องคอยสร้างไวรัลให้ตัวเอง ภายหลังเธอได้ทำความรู้จักกับคนนอกวงการชื่อคุกมารอนีและได้คบหากันแบบไม่เปิดเผยสื่อ ก่อนที่ทั้งคู่จะแต่งงานกันแบบส่วนตัวในรัฐโรดไอแลนด์ หลังจากที่เงียบหายมาหลายปี เจนนิเฟอร์กลับมาปรากฏตัวอีกครั้งกับเรื่อง Don't Look Up ที่ได้ลีโอนาร์โด ดิแคปริโอมาเสริมทัพ หนังเรื่องนี้เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ โดยสร้างยอดวิวไปแบบถล่มทลายบน Netflix และเมื่อไม่นานมานี้ เจนนิเฟอร์ได้ให้กำเนิดลูกคนแรกกับสามีแล้ว แต่ไม่เปิดเผยให้คนนอกรู้ เพราะอยากรักษาความเป็นส่วนตัวให้ลูก ถึงเธอจะเริ่มต้นชีวิตครอบครัวอย่างเต็มรูปแบบแล้ว แต่เชื่อได้ว่าความสำเร็จในวงการฮอลลีวูดที่ผ่านมา เธอจะยังเป็นที่จดจำในใจของทุกคนเสมอ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ สวัสดีครับ